He's not my friend.
Small shoes
เฮ้ย
Yeah.
ให้แค่เด็กแฟนพยายาม
สีเหลือง
อะไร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 อยู่ดีก็ให้จังหวะกับสีเอออยู่ดีสีเหลือง เฮียมาก ถาม
เอาบอร์ดเป็นอันเดิม กดเอฟ
อ๋อได้
หนึ่ง
ปกติ
ถามก่อน ถามก่อนถามก่อนดึงเข้าไปได้ไว้เฮีย แม่โคตรเซ็งเลยวะ
Sound resumed. User joined your channel.
เบล เบลเบลพี่หลุดออกมาอย่างงี้มันดึงเข้าไปได้เปล่าวะพี่อยากรู้อะ แป๊บนึงนะ
เด้งออกกิจกรรมไปเลยไหมพี่
อ่าอะไรนะเออดึงดึงเข้ามาได้ไหม
เข้ามาใหม่ไม่ได้ไม่ได้พี่มันเหมือนมันจะโดนดีดออกจากกิจกรรมไปเลยอะ
สัตว์เลย เหงาเลยสัตว์โอเคแค่นี้
ครับพี่
Sound muted.
ไอ้หน้าเหี้ย แม่งโคตรเซ็งเลยวะ ปวดจิตว่ะเหี้ย เฮ้ย
ไปเสิร์ฟไปทำงาน
ปะ
เอ้า
ขึ้นเลย
ไปไปไปพี่เสือไปไปเดี๋ยวแกไปทำงานแก
ที่ไหนอะ mark เลย
ที่ที่ทำที่ตีเหล็กอะครับ
mark เลย mark เลยเอาในเมืองนอกเมือง
เสือ mark ดิ เสือ
เอาในเมืองอะ
เออได้ มีที่นี่เร็วจะไว้ เหี้ยเลย เอาในเมืองใช่ไหม
ใช่
ได้ได้ได้
เอาแล้วจะกลับยังไงอะ
ไม่ต้องไปหาคำตอบเลยเยอะแยะหรอกนะ
โอ้อยากรู้อ่ะ
อืม
โอ๊ย
เอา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 รถจะไม่จอดจะลงงี้ดิ โอเคไม่ได้เสือ
โอเคครับสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับเนี่ย
สวัสดีครับผมเฉินครับ
โอเคผม
คุณเฉินแกขอเบอร์แกขอเบอร์เกียร์หน่อยได้ปะ
ชื่อเสือนะครับ
เอ่อคุณชื่ออะไรนะ
แกครับแก
แกะอ๋อแกะอ๋อแกะขอเบอร์เกียร์ใช่ไหมได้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 
ใช่ใช่เพราะว่าแกไม่ได้เจอเกียร์เลยอะ
แปดเก้าศูนย์หกเก้าครับแปดเก้าศูนย์หกเก้า ว่าแต่นี่มันรถอะไรทำไมมันแรงจัง มันคือรถอะไรนะครับอันเนี้ย
คามา โชอะคุณเกียร์เขาให้มา
เออราราคา
คามาโชคามาโช
อ๋ออันนี้เกียร์ให้มา
ใช่
โอเคโอเค
ไว้เจอกันครับ
ครับผม ใจสปอร์ตซะด้วยในหน้าสัตว์ เจอกันคุณแก เนี่ยนะคนในประเทศด้วยกันก็ต้องช่วยเหลือกันแหละ คนในประเทศไม่ช่วยเหลือกันจะไปช่วยเหลือใคร น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าไว้ผมจะบอกให้ ติดรถเปล่า
ไปฮะไปฮะไปฮะ
บ้า ชื่ออะไรคุณแล้วมาทำอะไรตรงเนี้ย
พี่อารีครับ
อารีเหรอ
ครับผม
แล้วมาทำอะไรตรงเนี้ย
หลุดครับ
อะไรนะ
หลุดครับหลุดหลุดครับหลุด
อ๋อตาแดง
ครับผม
เจอกันคุณอารีครับผม ตัวโดนแทงใครคือตัวโดนแทงวะคนดู ไอ้นี่ที่ไปจ่ายเงินพี่ไม่ใช่อารีไหนคนละคนแล้ว ทำยา คลิปสคริปต์ทำยายังไม่เปิดครับ อ๋อ อ๋อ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 ไอ้ที่โดนแทงมีแทงอ๋อเดี๋ยวบอกไม่จ่ายผมไม่จ่ายแต่มันปลอมเสียงไม่เสียงนี้ไม่ใช่เหรอวะ ว่าแต่รถเชี่ยนี่แรงจังวะ เฮียเกียร์นี่ก็ใจสปอร์ตนะกูเพิ่งรู้เนี่ย กูว่าแล้ว แม่งซื้อของแจกหญิงนี่เอง ว่ามาหญิงมันเยอะจังวะช่วงนี้ รายการนักนะ แม่งซื้อรถหญิงคันหนึ่งคันเท่าไหร่วะน่ะ
Yeah, Durigo, bro. Yeah. Yeah, Durigo. Yeah, Durigo. Durigo, bro. Yeah, yeah. Yeah. Durigo, bro.
เอ้ยเออเดี๋ยวนะสวัสดีครับไอ้แก๊งไหนเนี่ยแก๊งอะไรอ่ะ
โอ้เพิ่งเข้ามาครับผมใช่
ชื่ออะไรกันเนี่ยชื่ออะไรครับ
ผมชื่อ
No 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 no.
นายยอด bro.
ชื่ออะไรนะ
หนูชื่อขนมพิง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชื่อนายยอดครับผม
นายนายอะไรนะ
นะนายยอดนะนายยอด
อ๋อนายยอดโอเคนายยอดแล้วคนเนี้ย ชื่ออะไรนะ
No, he's not my friend. He's not my friend, bro.
อาลี
He's not my friend.
อ่ะแล้วเราอ่ะ
Yeah.
My name's John, man.
โอ้โห เชี่ยแก๊งแรปเปอร์วะเนี่ย
Yeah. ดูบุรีโก้
Nah.
bro.
โอ้โหวัยรุ่น อเมริกา
The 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 white head guy is not my friend.
สูบ กัญชากันปุ๋ยเลย
He's not my friend. White head guy, not my friend, man. He's not my friend.
Small shoes yeah.
ให้แค่เด็กแฟนพยายาม
Yeah. สีเหลือง
อะไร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 อยู่ดีก็ให้จังหวะกับสีเอออยู่ดีสีเหลือง
Yeah, yeah, yeah. Sorry, bro.
ไอ้เหี้ยอยู่ดีบุกตับเฉยเหี้ยเลยวะเนี่ย แล้วเนี่ยแล้วคุณสองคนน่ะ คุณน่ะ
ชื่อขนมพิงจ้า
อ่ะแล้วคุณนะครับ
หนูชื่อยูมิค่ะ
คุณชื่อยูมิเดี๋ยวนะ ยูมิลูกไอ้ดำเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
อ้าวแล้วคุณยูมิไหน ล่ะครับ
Hey, bro. What's your name, bro?
ไม่รู้ค่ะ
ครับผมเฉินครับ
มา
Shen?
ครับผมเฉินเฉิน
Oh, nice to meet you, bro.
โอเคเช่นเช่นกันครับยินดีที่ได้รู้จักครับ
Shake hand, shake hand.
ไม่ใช่
อะ ต้องต้อง
Shake hand.
Yeah, shake hand, bro.
ต้องด้วยเหรอ
Touch me, touch me, touch me.
เอ่อต้องต้องแตะด้วยเหรอ
Yeah, deal, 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 deal.
Yeah, man.
Yeah.
Touch me, touch me.
ไม่แตะได้ไหม
Why, bro?
โอ้โหแล้วสูบกัญชากันปุ๋ยเลย สภาพดูขี้ยา มากนะแก๊งเราเนี่ย
Hey, Dad. Hey, Dad.
อาเชิญอาเชิญ
Yeah.
โอ้โหจ๋า
Hey, Dad.
ข้อข้อต่าง ซ่องลอยจ้ะ
I'm so fucking wondering how I can understand Thai, man.
เอาทำอะไรครับ
หิวหิวนมค่ะ
อือหือ
อยากกินขนมอ่ะ
แล้วทำไมถึงรู้ว่าผมจะมี
ไม่รู้อะค่ะเห็นเห็นอาเชิญแต่งตัวดีๆนะคะ
เป่าเบอร์อะไรครับ
ห้าเก้าหกค่ะ
อ้าวไอเวนเอ้ยเมย์เขาไม่ได้กิจกรรมวะ
หูยขอบคุณจ้า
เอ้ยมึงไม่ได้กิจกรรมอ่ะ
เดี๋ยวกูถีบหน้าเลย
ยังไม่เล่นกิจกรรมอ่ะยืนคุยกับหญิงอีกแล้วเหรอโอ้ไม่เอาคนในแก๊งเลยเหรอ
Hey man, calm down bro, calm down bro, calm down bro.
Hello, hey bro, hey bro.
Calm down bro. Calm down.
What What's your name? What's your name?
Calm down bro. Calm down.
What's your name?
ทำงานเหรอครับ
ยังค่ะ
ฮะ Me?
What's your name? What's your name?
My name?
นี่นี่มารู้จักป่าผมมารู้จัก
Yeah. My name is John, man.
Uh, my name is Chen. Nice to meet you, bro.
นี่ป๋าป๋า
นี่เหรอยูมินี่เหรอ
You John?
Yeah, I'm John.
John จัด
No.
ป๋า
Where you come from?
No, no, no,
ว่าไงครับว่าไงครับว่าไงฮะ
นี่นี่สวัสดีป๋าหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมชื่ออะไรเนี่ย
Not John Judd, bro.
ยูมิค่ะ
John with
ยูมิยูมิอยู่แก๊งไหนครับผม
อยู่กับยอด
ยู มิกามิ
ค่ะ
ชื่ออะไรอยู่อ๋อ
ชื่ออะไรนะครับยอดย่า
Yeah. Ah, no, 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 not ยอดย่า I'm name uh, ยอดลักสลักใจ
ลูกครึ่งหรือเปล่า
Yeah, ลูกครึ่งพ่อเป็นแขกแม่เป็นเด็กเสิร์ฟ
ว้าวเหมือนไอเลยเหมือนไอเลยเหมือนไอเลย
ไอเด็กนี่ตัวในผับไอเด็กนี่ตัวในผับ
เหมือนกันเหมือนกันลูกครึ่งเหมือนกันเลย
พ่อเป็นไรพ่อเป็นไรพ่อเป็นไร
โอ้แม่เป็นแขกพ่อเป็นเจ้าของบ้านน่ะ
พับ
โคตรเบาแม่งเอ้ย
อะไรวะหน้าเฮียอะไรของแม่งวะหน้า
คุยกับใครมาบ้าง
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวใครไม่หัวเราะมุกเพื่อนผมนะ
ใครไม่หัวเราะเมื่อกี้ใครไม่หัวเราะวะ
ผมหัวเราะครับผมหัวเราะครับพี่ชาย
ยูมิขาดเหลืออะไรบอกป๋าได้นะครับ
ขาดเลยนะบอกได้นะยูมิ
ขาดอนาคตอ่ะป่าไม่น่ามีมั้ง
ตอนนี้ป่าผมไม่ขาดอะไรป่าผมขาดคนข้างกายมาช่วยใช้หนี้ครับ
ให้เกียรติพี่นิดหนึ่งมงคล
ตังเลยค่ะ
กระเป๋าเรียกอะไรครับกระเป๋าเรียกอะไรฮะกระเป๋าเรียกอะไรครับ
ผมโสดเป็นเวลาด้วย
กระเป๋าเรียกอะไร
ยูมิจะคบใคร
ที่หุบปากดิ
ดูด้วยนะว่าเขาติดเงินคนอื่นเท่าไหร่
สาม
ไม่เป็นที่อ่วมเลยนะ
ป่าป่าผมโสดเป็นเวลานะป่าผมโสดแค่ช่วงประมาณหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะ
กินขนมครับกินขนมครับ
เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
เรียกเรียกขอบคุณป๋าได้ไหมขอบคุณป๋าได้ไหม
ค่ะป๋า
มีจุ๊บให้ป๋าไหมมีจุ๊บให้ป๋าไหมมีจุ๊บมีจุ๊บให้ป๋า
เอเลี่เอเลี่ไม่ต้องไม่ต้อง
ช่วยป่าหาใช้หนี้ด้วยนะไอ้ป่าเฮียนี่มันกำมารอรู้ป่ะแต่งตัวมันหลอกมา
ไปไหม
อ๋อของป่าคนนี้ที่เป็นข่าว
เออกำมารอแต่งตัวมันหลอกมันบอกรับเงินบริจาคอะไรไม่รู้อ่ะเนี่ยไอ้นี่แหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กู
ที่หลอกที่หลอกที่หลอกแต่งงานคนนี้หรอ
ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
อะไรรับเงินบริจาคอะไรเอาไปใช้เนี่ยติดหนี้อยู่เจ็ดแสนมั้งเนี่ยเฮี้ยจริงรถที่มันซื้อมาเงินบริจาคนั้นหนึ่งคันนั้นอ่ะเนี่ยหนูดูไว้หนูนั่งไว้ก็นั่งไว้ดูนะเงินคนใจบุญนั่นนะที่เขามาทำอ่ะ
คุณจะดูเศรษฐีคนดูไม่ยากนะ
จะบอกนะพูดไปเถอะ
ที่แขน
พูดไปเถอะ
ง่าย
แล้วพี่ชื่ออะไรเหรอคะพี่
ผมชื่อเฉินครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
ไม่เขาถามผมไม่ไม่เขาถามผมไม่ได้ถามพี่
เออเขาถ่ายตีอะไรของมึงอะอะไรอะเออเหมือนหน้าถ่ายตีอะไรอะอะไรอะอะไรอะ
อันนี้จริง
คือเป็นอะไรอะ
เขาชี้กูเขาชี้กู
ไม่เขาชี้ตีฟ
เขาชี้กู
เขาเห็นเขาเห็น
ซื้อของทำงานดิ
นี่มึงดูดิมึงดูดิเขาชี้ดิ
ข้างหลังนะ
แต่อย่าชี้ต่ำนะข้างหลังชี้หน้านะอย่าชี้ล่างหน่อย
โอเคค่ะ
อันนี้อันนี้ซื้อโทเวลอะโทเวล
ออกมาเหอะเขากลัวพวกมึงหมดละ
จะอยู่จะอยู่คบใครก็ได้อะแต่อย่าคบไอ้เหี้ยจังไรนั่นนะเชื่อผมเถอะ
พูดให้เกียรตินิดนึงให้เกียรติหน่อย
ดูก็รู้ครับใครคนดีคนเลวลองฟังเอาแล้วกันครับ
ดูจากการดูจากคำพูดก็พอแล้วครับ ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องไปถึงการกระทำหรอก
เออไม่ต้องถึงการทำหรอกแค่คำพูดก็สอแล้ว
แต่คืออย่างน้อยอ่อนโยนก็ไม่เคยตุ๊ดนะ
คำพูดก็ส่อโธ่ไอ้เหี้ยสตีนคำพูดก็ส่อ
ให้ได้
คุณครับหยาบคายครับ
อย่าหยาบคายเลยเพื่อน เออ
นะผู้หญิงนะครับพระรามสามไม่ดีนะ
อย่าหยาบคายเลยเพื่อน
We gotta go now man come on
Now
พี่เฉินกระโดดทีนึงอะพี่
ให้เกียรติผู้หญิงเขาหน่อยครับ
ไอ้นี่เข้ามากับแก๊งนี่เหรอ
ใช่ป่ะ
แน่นอนเฮ้ยแก๊งนี้เจ๋งว่ะแก๊งฮิปเตอร์เหรอ
แต่ฝากใจไว้ที่ป่าครับไม่ได้แค่ตัวนะ
เอเลี่ยนอย่าไป เล่นผู้หญิงเขา
ได้ครับป่าครับไป
ก่อนนะคะ
ไป
ครับผมไว้เจอกันครับ
ไปจ้าพี่โยมิ
ผมมีอะไรจะบอก
เจอกันในฝันนะสวย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยหัวขาวไม่เกี่ยวกับผมเลย
เอ้า
เฮ้ยเวนเฮ้ยดูพวกเดียวกัน
ผมมีอะไรจะบอกไอ้เหี้ยหัวขาวไม่เกี่ยวกับแก๊งผมเลยว่าผมไม่ได้มากันเป็นแก๊งด้วย
แต่พวกกัน
ปิ่นโตไหมฮะ ปิ่นโตไหมฮะ